สวัสดีครับ อยู่กันที่เพจนิสสันโอฬารนะครับ ผู้จัดการโอฬารนะครับ ที่ nissanbizpk สาขาปิ่นเกล้าครับ มาอยู่กับรถอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นรุ่นที่ขายดีของนิสสันนาวาร่าเลยนะครับ ก็เป็นตัว King Cab รุ่น SL นะครับ รุ่นปกติที่ไม่ได้ยกสูงนะครับ ก็อยู่กันที่ตัวนี้รถรุ่นสีขาวนะครับ ลูกค้านี้ใช้เงินออกรถอยู่ที่ 9,000 บาทนะครับ ผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ 9,000 กว่าบาทนะครับ ไม่ถึงหมื่น สำหรับถ้าเป็นเกษตรกรนะครับ ลูกค้าจะได้โปรแบบฟรีดาวน์เลยนะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับสำหรับเกษตรกรเท่านั้นนะครับ ถือว่าคุ้มค่านะครับ ถ้าคนที่เคยใช้รถนิสสันอยู่แล้วครับ จุดเด่นของนิสสันเครื่องยนต์ตัวนี้เลยนะ คือเครื่องยนต์ 2,500 ครับ คือเครื่องยนต์ถึกเครื่องยนต์ทนนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันสามารถใช้ได้ยาวๆนะครับ ถือว่าคุ้มค่าทีเดียวนะครับ รถจะมีอยู่สีขาว สีดำสีเงิน สีแดงนะครับ แล้วก็สีทองแดง รถรุ่นนี้เป็นสีขาว ถ้าลูกค้าทั่วไปใช้เงินออกรถอยู่ที่ 9,000 ถ้าเป็นเกษตรกรนะครับ มีเนื้อที่เกิน 10 ไร่นะครับ ก็ฟรีดาวน์ได้เลยไฟแนนซ์ผ่านง่ายนะครับ ล้อจะเป็นล้อกระทะนะครับ รถรุ่นนี้ครับ ถ้าลูกค้าแบบแต่งนะครับ อยากแต่งแบบไหนครับ ก็สามารถแจ้งได้นะครับ ผมมีแบบให้ลูกค้าอยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะลงรูปในเพจให้นะครับ เป็นรถสีทองแดงแต่งรอบคันเลย เปลี่ยนล้อแม็กให้ลูกค้า แล้วก็ติด roll bar ติดสติกเกอร์ ถ้าแบบนั้นนะครับ ใช้เงินออกรถอยู่ที่ 39,000 ถ้าเป็นเกษตรกรนะครับ ใช้เงินออกรถอยู่ที่ 29,000 ครับ ในเรื่องของอุปกรณ์ภายในอะครับ ก็มีการเปลี่ยนเบาะหนังเป็นเบาะหนังให้ลูกค้า เบาะหนังก็อย่างที่บอกก็คือเลือกสีได้ เดี๋ยวผมจะลงสีเบาะหนังให้ลูกค้าดูครับ อันนี้จะเป็นสีดำ ด้ายดำ แล้วก็มีเบาะแคปให้ลูกค้านะครับ ก็ตอนนี้ฝนตกอยู่ก็เดี๋ยวประมาณนี้แล้วกัน หรืออีกโปรหนึ่งก็คือถ้าลูกค้ามีเงินดาวน์ 25% นะครับ ก็เลือกรับดอกเบี้ย 0% ได้เลยนะครับ 4 ปี ก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันฝนเริ่มตกแล้ว ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ